ประกาศกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ เรื่องเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงน้ำหลาก ดินถล่ม น้ำล้นอ่างเก็บน้ำ และน้ำล้นตลิ่ง จากอิทธิพลของร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำ ปกคลุมประเทศลาวและเวียดนามทางตอนบน โดยในช่วงวันที่ 25 ถึง 30 สิงหาคม 2564 ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพัดผ่านภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้ประเทศไทยเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ บริเวณประเทศไทยทางตอนบน และภาคใต้ฝั่งตะวันตก กองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ได้คาดการณ์ปริมาณฝนตก วันแมปของกรมอุตุนิยมวิทยา และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์การมหาชน และพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังดินถล่ม และน้ำป่าไหลหลากของกรมทรัพยากรน้ำ และกรมทรัพยากรธรณีพบว่า ในช่วงวันที่ 26 สิงหาคม ถึง 3 กันยายน 2564 มีบริเวณพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังอุทกภัยดังนี้ 1. เฝ้าระวังน้ำหลากดินถล่ม บริเวณภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ และอุดรธานี ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด ภาคตะวันตก จังหวัดกาญจนบุรี ภาคใต้ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ต 2. เฝ้าระวังระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น เสี่ยงน้ำล้น กระทบพื้นที่บริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำ ประกอบด้วยภาคเหนือจำนวน 3 แห่ง ได้แก่อ่างเก็บน้ำห้วยช้าง อ่างเก็บน้ำห้วยแมงงอน และอ่างเก็บน้ำน้ำแหง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 10 แห่ง ได้แก่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำสวย อ่างเก็บน้ำห้วยสหาย อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้น อ่างเก็บน้ำห้วยส้มโฮง อ่างเก็บน้ำห้วยหินลับ อ่างเก็บน้ำห้วยไร่ อ่างเก็บน้ำห้วยทา อ่างเก็บน้ำห้วยขาหนัก อ่างเก็บน้ำห้วยขาหน้า อ่างเก็บน้ำลำตะโคง และอ่างเก็บน้ำห้วยตาเขียว ภาคตะวันออกจำนวน 5 แห่ง ได้แก่อ่างเก็บน้ำห้วยตู้ อ่างเก็บน้ำทับลาน อ่างเก็บน้ำบ้านมะนาว อ่างเก็บน้ำด่านชุมพล และอ่างเก็บน้ำช่องกล่ำล่าง ภาคใต้จำนวน 2 แห่ง ได้แก่อ่างเก็บน้ำคลองหยา และอ่างเก็บน้ำบางเหนียวดำ 3. เฝ้าระวังระดับน้ำในลำน้ำมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ล้นตลิ่ง และท่วมขังบริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำ 3.1 ภาคเหนือ บริเวณแม่น้ำน่าน จังหวัดน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์ แม่น้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ และแม่น้ำแควน้อย จังหวัดพิษณุโลก 3.2 ภาคตะวันออก บริเวณแม่น้ำปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี 3.3 ภาคใต้ บริเวณแม่น้ำตรัง จังหวัดตรัง และแม่น้ำตาปี จังหวัดสุราษฎร์ธานี 4. เฝ้าระวังระดับน้ำในแม่น้ำโขงเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน บริเวณ 8 จังหวัดริมแม่น้ำโขง ตั้งแต่จังหวัดเชียงรายจนถึงอุบลราชธานี ในการนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โปรดดำเนินการดังนี้ 1. ติดตามสภาพอากาศและสภาพน้ำอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกสะสมมากกว่า 90 มิลลิเมตร ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำ 2. ปรับแผนบริหารจัดการน้ำในแหล่งน้ำที่มีปริมาณน้ำมากกว่า90%หรือเกณฑ์ควบคุมสูงสุด ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์น้ำ พร้อมพิจารณาบริหารจัดการเขื่อน ระบายน้ำ และประตูระบายน้ำ เพื่อพร่องน้ำและเร่งระบายน้ำในลำน้ำ แม่น้ำ รวมทั้งใช้พื้นที่ลุ่มต่ำเป็นแก้มลิง หน่วงน้ำและรองรับน้ำหลาก 3. ตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรง และความสามารถในการใช้งานของอ่างเก็บน้ำ อาคารบังคับน้ำ และติดตาม ตรวจสอบ ซ่อมแซม แนวคัน บริเวณริมน้ำ และกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ เพื่อเตรียมความพร้อม รับน้ำหลาก ป้องกันน้ำท่วม ให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. เตรียมแผนเผชิญเหตุ รับสถานการณ์น้ำหลาก เตรียมความพร้อมบุคลากร เครื่องจักรเครื่องมือ รวมถึงความพร้อมของระบบสื่อสารสำรอง เพื่อบูรณาการความพร้อม ให้ความช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนได้ทันที 5. ประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำและแจ้งเตือนล่วงหน้า ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ เตรียมพร้อมให้การอพยพได้ทันท่วงที หากเกิดสถานการณ์ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ